ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยวันนี้อยู่กับเกม Anime Ranger X นะครับ เกมมาใหม่ แมปคนไทยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจก เซตตัวละครผ่าน บอสอีเวนต์ครับ อีเวนต์ยูตะ นะครับ ก็ เป็นตัว limited นะครับ มันตัวก็ไม่ได้โหดนะครับ สำหรับคนที่สะสม อยากสะสม ก็ผ่านได้นะครับ โดยใช้เซตตามนี้เลยครับผม อันนี้ผมเพิ่งได้ตะกี้เลยนะ นี่ให้ดู เป็น limited นะครับ อันนี้ผมได้ตัวที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โหเลขเลขสวยอยู่ นี่ผมจะใช้ตัวแบบ ตัวกิกี้เลยครับ หาได้จาก summon มาเลย หาได้จากตู้นะครับ นี่ ตัวนี้กับตัวนี้แอนคิงเข้าแล้วเนี่ย สุ่มเลยกัน ขอสุ่มกัน เดี๋ยวได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โห แอนคิงสองเปอร์เซ็นต์นะ ตัวอะไรชายนี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมกดขาย ตัวอะไรชายนี่ เช็คตรงนี้ก็ได้ปะ เอาเต่าอันนี้ถ้าใครอยากได้ reroll ก็เอาตัวชายนี่กากๆมา แลก reroll ได้นะครับ อันนี้ผมสุ่มหาหมด เดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกัน เดี๋ยวขอทำคลิปก่อนนะครับ ก็ เป็น ใส่เบสซิ่งก็สวยมากครับ เบสซิ่งเบสซิ่งเท่ เกมนี้มันเกมนี้ map คนไทยนะ นี้โอคารุนนะ นี้ผมอีโวแล้วนะครับ มันเลยใส่แบบคอร์ดได้ ก็ เข้าคลิปกันเลยดีกว่า นี่ครับผมก็ใช้เป็น เนโตะอันนี้คือตัววิ่ง อันนี้เบจิต้า ตัวแบบรับสตีน เออโบลี่ อันนี้ผมอีโวแล้ว ถ้าถ้าใครไม่ใช้อีโวจะดีกว่า มั้งนะ นี้ ก็อันนี้เป็นตัวเคลียร์มอนนะครับ ใช้ อีก ตัวอะไรก็ได้ครับ ราคาแบบถูกๆอย่างเช่นแอนแอนคิงนี่ก็ได้นะแอนคิงนี่ ตัวโหดเลย ก็อันนี้ส่วนโอคารุนนี่ตัวรับส้นตีนเหมือนกัน เพราะมันเป็นตัววิ่ง ก็โกคู นะครับ ตัวรับส้นตีน แล้วก็ใส่ตัวแบบ รับตีนไปเลยนะครับ เราไปดูกันเลย นี้ผมจะไม่ อันนี้แบบเซตมันผ่านอยู่แล้วนะครับ แบบปล่อยไปเลย เอ เอฟ เค ข้ามคืนก็ได้ ทั้งวันทั้งคืนอะไรของคุณก็ได้ นี่เราก็เข้ามาแล้ว กดไป กดโหวตปึ๊บ นี่นะครับ นี่ นารูโตะเราก็จะวิ่งมาโคตรจะไวเลยนะ วิ่ง หกจุดเจ็ด แต่ก็จะตายหาภายในเสี้ยววินาที นี่ครับโอคารุนก็ใช้เคลียร์มอนได้นะครับ แต่ผมอีโวแล้วดิ นี่ถ้าใครยังไม่อีโวก็ลองลองใช้ดูก็ได้ครับแต่อย่าผ่าน นี้พี่ก็เพิ่งลงเป็นครั้งที่สามนะ รอบเนี้ย รอบที่อัดคลิปเป็นรอบที่สาม เลือดยูตาไหม เจ็ดแสนครับ อันนี้ก็ไม่ต้องอัพอะไรเลย ทีมนี้ไม่ต้องอัพ คือปล่อยยืนไปเลยครับ ก็ถ้าใครจะตั้งมาโคก็กดแค่ตรงเริ่มกับรีเพย์ครับ ตั้งรีเพย์ไป ในมือถือถ้าใคร ใครแบบจะ เอ เอฟ เค ในมือถือก็ตั้งเป็น auto click ก็ได้ครับ อันนี้ก็ปล่อยให้มันตีกันไป โบลี่เราก็ต้อง skill โดนยูตาหน่อย เพื่อความเร็ว แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า อันนี้ที่เอาโอคารุนอีโวมานี่มันเป็น skill เอ โอ อี นะ แบบเคลียร์มอนเร็วอยู่ ปึ๊บ นี่ เออยูตะลืมบอกไปว่ามันเป็น skill แบบ ทำให้มอนเราหายเลยนะครับ ถ้ามันกระโดดใส่ ตายเลย อันนี้ถ้าต้นเกมใครอยากมาแบบ ใครมีตัวโหดหรือ buff โหดก็ลองเอาไปเล่นได้ ก็ตัว damage หนึ่งแล้วก็ตัววิ่ง แค่นี้แหละครับ แค่นี้เลย แล้วก็อย่าลืมอัพตังค์ด้วยนะ ตังค์นี่สำคัญเลย ก็ อันนี้ก็ปล่อยมันไปเลยครับ ตอนนี้ก็สี่แสนแล้วนะ ถือว่าไวมาก ถ้าโบลี่เราตี ตีแบบรัวๆ ก็จะตายไวนะครับ ถ้าตีไม่โดนก็ตายช้า แบบนี้ก็ให้แบบ ลายเรนเจอร์ครับแบบเออชื่อมันก็บอกอยู่ Anime Ranger นะเหี้ย ก็คล้ายๆลายเรนเจอร์แหละแต่ไม่มีกด skill พายุพายุนะ ยังไม่ได้อัพคลิปมานานขอทำคลิปหน่อยละเดี๋ยวช่องร้าง ก็ร้างแล้วแหละ คนดูไม่น่ามีหรอก ใครดูอยู่ก็กดติดตามด้วยนะ ใช่มีปีกนี่ปีกนี่กูซื้อมานะ ไม่ใช่เบสซิ่งนะ อย่าเข้าใจผิดนะ สองแสนแล้วอะ ถือว่าไวถือว่าไว เอ่ออันนี้คือร่างธรรมดานะแต่ ถ้าตัวใช้นี่เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้นะ นี่เจอมาในกลุ่ม มีคนได้ตัวชายนี่ ผมขออนุญาตยืมรูปหน่อยนะครับทุกคนเจ้าตัวดูอยู่ อันนี้ถ้าใครตัวโหดๆมันผ่านภายในหนึ่งนาทีครึ่งแล้วมั้ง ที่เขาทำกัน ผมแบบชัวร์ อันนี้ผมเล่นยังไม่ถึงวันเลยอะ ไอดีเนี้ย ผมเล่นมือนะ ยังไม่ได้ปล่อยออโต้ออโต้เลย ปล่อย auto น่าจะเวลหกสิบได้อยู่ นี่ครับยูตะ ตายแล้ว นะครับ นี่เราก็รอมอนเดินชนบ้านเลยไปเชิญชนบ้านเถอะอย่าพูดผิด ตีบ้านแตก ปึ๊บ ชึบ นี่ครับยูว้าว ปึ๊บยูตะอีกตัวโผล่ไหมตู้มไม่โผล่นะครับมันจะโผล่ก่อนได้เพชรนะยูตะ นี้เราก็ใช้เวลาไปทั้งหมดห้านาทีนะครับ สำหรับในการลง ก็ เซตนี้ถือว่าผ่าน ใครมีเซตที่ไวกว่าแนะนำมาได้นะครับ อันนี้คลิปหน้าอาจจะใช้ซองมา พอดีผมอยากอีโวซองด้วยอะ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ อีโวซองจิโนนะครับ นี่ เห็นเขาว่าแรง ผมกำลังตามหาไอเศษอันนี้อยู่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หมดแล้ว คลิปหน้าก็ คลิปหน้าอาจจะลงนะครับ ฝากกด ไลค์ให้หน่อยครับสักห้าไลค์เดี๋ยวจะขยันลงคลิปเลยครับ จะมีไลฟ์ส่งไลฟ์สดก็ได้ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว